สุขสันต์วัน ฮาโลวีน <laughs> ง่ายง่าย อุ้ยเสียงเสียงเสียงนี่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us ซึ่งซึ่งในเดือนนี้นะเนี่ยเขาเนี่ยมีมีงานเกี่ยวกับเอ่อฮาโลวีนด้วย ฮาโลวีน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  อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูใครอู้ดูดิเขามีแต่ชุดสวยๆกันและและดูตรูเมื่อกี้เนี่ย อืมเฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ยนายคือเพื่อนของเฮนรี่ใช่ไหม ชาลส์แกคือชาวเฮ้ยใครวะไม่ชมเด้อ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันดีกว่าอืมผมชอบเรื่องสีขาวแล้วก็เอานี่ฮาโลวีนเซตฮาโลวีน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 อุ้ยสวัสดีนะเพื่อนสวัสดีสวัสดีย่าสวัสดีเพื่อน เป็นไงวันนี้เราจะมา แห่ทนตายแน่นอนฉันฉันจะต้องเป็นฆาตกรแล้วก็ไปฆ่าทุกคนอยากจะเป็น impostor อยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลย อยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอืมช่างมัน อ่ะฮะอู้สี่สิบวินาทีเลยเหรอโอ้ยโคตรโคตรโคตรนาน อืม อืมเฮ้ย อือเออจะถอดเออเสื้อนักโทษงั้นเหรอแกเป็นแกแหกคุกมาจากที่ไหนกัน สามคนนี้น่าน่าจะนัดกันมา กันมานะสีส้มสีดำสีแดงเนี่ยน่าจะนำนัดกันมาหรือไม่ก็บางทีเขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ดังก็ได้เราอาจจะได้อยู่ในช่องเขาเอ๊ะ แผนการชั่วร้าย เฮ้ย เงี้ย เออโกเลยก็แล้วกัน อ่ะอืม อืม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 เฮ้ยเพื่อนเริ่มเลยเหรออยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็นอ้าว หวานหมูอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย เปิดพัดลมก่อนแป๊บร้อน <laughs> เพื่อน เดี๋ยวเราทำอะไรกันหน่อยดีกว่าไหม เดี๋ยวเรารอคุณมา ทิ้งเพื่อนมันไว้แม่งเลยกูหนีละ <laughs> เพื่อนลาก่อนขอโทษนะเพื่อน เอ้าชนะเฉย อะไรวะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเอ้างง งงเลยครับทีนี้แต่ว่าจังหวะนี้งงเลย เฮ้ยเป็นไง เป็นไงบ้างแพ้เนี่ย พิมพ์ไปห้าห้ามันเอามันโอ้เขาไล่ตัวรูออก เขาเตะตัวรู ตัวรูผิดอะไร กูผิดอะไร กูผิดกูผิดอะไรไอ้เพื่อน กู ใครคือโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาเข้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 ามากันเยอะเกิน เยอะเกิน อยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น impostor จัง ได้เป็น crewmate ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็น crewmate ก็ได้ ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยนี่อะอะไรเลยนี่ Holy shit quest นี้ กูทำไม่มันทำยาก สำหรับกู ลงไป เออเออไป เออมาดิ เออเอออย่างงั้นเออสวยครับ เออเออ ทุกคน ฉันจะต้องติดลบ ติดลบติดลบ เสร็จเรียบร้อย ไปทำอะไรวะ ดูดาวดูดาวเอาเอา สีน้ำเงินตาย สีฟ้าก็ตายเหรอ เอาสีแดงเป็นคนจะสุบครับทุกคน ไหนอะไรฮะ black watch อืม ทุกคนอ่านออกไหมครับผมอ่านไม่ออกแต่ว่าผมพอเข้าใจอยู่นิดนึง เออใช่ สีดำเหรอ ทำไมทุกคนคิดว่าแบล็คเป็นล่ะ อืม ทุกคนคิดคิดว่าสีดำเป็นเหรอ งั้นงั้นก็โหวตสีดำก็ได้ ทุกคนโหวตแต่สีดำ เอ้าสีดำออก สีม่วงไปหรือเปล่าอ้าวสีม่วงดันเป็นเฉยเลยมาใส่เอ้าแล้วคนเมื่อกี้ที่มันออกสีดำสีดำมันเป็นเอ้าสีดำเป็น <laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวเกมจบง่ายจังวะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ อืม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เฮ้ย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  เราก็ต้องเล่นด่านนี้สิ ด่านเนี้ยอ่ะมาเพื่อนแม่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการเล่นแบบแบบสมบูรณ์ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้อง จะต้องรีวิวรีวิวแมปด้วยซะด้วยนะ รีวิวไป แล้วแล้วก็เล่นกันไปด้วย อยากเป็น impostor จังเลยอยากจะเป็น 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 crewmate ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงเราจะเห็นนะครับเนี่ยเนี่ยนี่นี่โอ้โหเป็นค้างคาวแล้วก็มีรอยคราบอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยเนี่ยดูดิอ่ะอ่ะมีใครจะสแกนตัวได้บ้าง ฮะ โอเคสีเหลืองปลอดภัยเอ้ย สีดำมากๆ แปด หก ศูนย์ศูนย์ แปด หกศูนย์หกหก โอเค เมื่อกี้เกือบเกือบตายกันทั้งยกห้องและแล้วนะเนี่ย โอเคเปิดเปิด จะสุดสิ สีเขียวตาย กูออกก่อนละโอ้ยเดินเลยทุกคนผมขอโทษคือผมคือผม คือผมไม่รู้ว่าคือผมเนี่ยไม่สมบัติคือผมไม่รู้จักห้องแต่ละห้องเลยไม่ช่วยเขียอะไร คือถ้าเกิดเล่นเป็นแบบแบบว่าคุยกันใน Discord มันก็จะฟังได้ง่ายหน่อยแต่เนี่ยมันคุยไม่ได้เข้าใจป่ะ อืม คือทุกคนไม่รู้จัก Discord เลยทุกคนไม่รู้จัก Discord ผมอะ โอ้คิวสิบห้าวินาทีไอ้เหี้ยคือปานหมูอะสำหรับฆาตกรแล้ววะเออ โอ้ยยังซ้อนกันแบบนี้เยอะๆสิมันไม่ดีมันเป็นองค์กรไม่ดีเนาะหลานมันไม่ดีนะหลานหลาน อะไรวะ มันไม่ดีนะเอ๊ะ อืมเดี๋ยวเราจะใส่นี่แล้วก็เป็นสีส้มนี่นี่เฮ้ย นี่คือบั๊กของเกมนี้นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเรากดกลับไปมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่นี่สีดำเฮ้ยเฮ้ยเราเป็น black ดีกว่า black black girl black car black is อืมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ